สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ได้หายหน้าหายตาไปไสเนาะจ้ะเนาะบ่พ้อกันสองมื้อแล้วเนาะเมื่อวานมื้อหนึงแล้วก็มื้อนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งคือเก่าแหละเนาะ ก็สิออกมาเว้าทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะก่อนอื่นเนาะก็ขอขอบคุณกำลังใจเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะที่ คอยแบบว่าเบิ่งคอยเบิ่งคอยแยงเนาะจ้ะแล้วก็คอยให้กำลังใจน้องตลอดมาเนาะจ้ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปคลิปกินให้เบิ่งก็เพราะว่านกปวดท้องเนาะจ้ะมื้อนี้ปวดท้องมันผะอืดผะอมคือมันสิฮากนี่แหมมันกินหยังบ่ได้กินหยังบ่ลงแม่จ้ะนกก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้กินกินให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ น้องเกดถ่ายคนเดียวก็บ่อยากสิถ่ายแม่ว่าถ่ายนำก็บ่ถ่ายเนาะจ้ะก็เลยของดคลิปกินไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาคลิปอื่นลงเดี๋ยวก็สิ คิดว่าเอ๊ะแปลกๆคือจั่งบ่เห็นหน้าเห็นตานกเนาะจ้ะเนาะ นกก็เลยต้องออกคลิปนี้มาชี้แจงให้ให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเป็นหยังคือหายหน้าหายตาไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ก็น่าสิเป็นโรคกระเพาะแหละจ้ะมันคือสิฮากนี่แหมมันจุกมันเสียดแล้วก็มันปวดปวดอ่ะ มันเหมือนจะฮากอะเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอพักขอพักก่อนเนาะจ้ะ ก็สิกินคงจะกินข้าวบ่เป็นเวลาแหละเพราะว่า ฟ้าสิได้กินข้าวทุกมื้อก็เที่ยงบ่ายทุกมื้อเนาะจ้ะฟ้าสิเฮ็ดงานแล้วฟ้าสิหยอดน้ำกรดแล้วทุกมื้อ เพราะว่านกบ่ได้ห่อข้าวไปกินเนาะอยู่ป่ายางก็เอาแค่ขนมจุกจิกไปกินจั่งซี้ มันก็บ่คือเรากินข้าวดอกเนาะ ก็มื้อหนึ่งกินข้าวแค่เวลาสองเวลาแค่นั้นแหละจ้ะ บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเอาไว้มื้ออื่นเนาะจ้ะนกสิมาเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่ง มื้อนี้อาการบ่ค่อยดีจ้ะมื้อนี้ <laughs> น้องเกดเพิ่นก็อยู่ในห้องนั่นแหละจ้ะน้องเกดเพิ่นก็ปวดท้องคือกันนั่นแหละ อืม บ่มีหยังสิเว้าเนาะจ้ะเนาะก็ ขอออกมาเว้าแค่นี้เนาะจ้ะออกมาบอกแค่ว่านกบ่ได้เฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งก็ สาเหตุนกปวดท้องเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานก็บ่ได้เฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งเนาะจ้ะ เมื่อวานก็บ่บ่บ่ว่างเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ก็เลยเอาคลิป จากอะ TikTok เนาะจ้ะที่น้องเกดเฮ็ดเฮ็ดไว้เอามา ฝากให้ พี่ๆน้องๆที่เอ็นดูน้องเกดให้เพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นกก็สิไปพักก่อนเนาะจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้นกก็ขอฝากขอ ลาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะจ้า